สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับผมนะครับวันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะเป็นแม่แรงตึกนะนะครับขนาด10ตันนะครับผมนะครับของ Total นะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ารูปร่างหน้าตาจะเป็นยังไงแล้วก็วิธีการใช้งานจริงๆนะครับเวลาใช้งานจริงแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมนะครับก็จริงๆแล้วนะครับแม่แรงตัวนี้ครับผม หาอยู่หลายรุ่นเลยนะนะครับเพราะว่าเดิมเนี่ยผมมีเป็นแม่แรงจะเ้อยู่นะครับแล้วแม่แรงจะเ้เนี่ยมันมีความสูงาจากพื้นนะถึงระดับสูงสุดอะแค่ประมาณ34สนะถึงส7ประมาณนี้นะครับซึ่งซึ่งรถผมที่ผมใช้อยู่ตอนนี้มันเป็นรถกระบะนะครับแล้วมันสูงมากเลยครับมันใช้ไม่ได้ครับพอเราขึ้นไปยนันได้นิดนึงนะแล้วยันขึ้นไปอีก3 สามสี่เซนน่ะล้อยังไม่ลอยเลยครับคือมันยังไม่สามารถที่จะนํามาถอดล้อได้นะครับก็เลยไปมองมองหาแมลงชนิดหนึ่งซึ่งเขาเรียกว่าแมลงตึกนะหรือว่าแมลงแนวสูงแบบนี้นะครับซึ่งแมลงเนี้ยก็จะยกได้สูงกว่านะครับแต่ว่าข้อเสียก็คือจะยกรถเตี้ยไม่ได้เลยนะเพราะว่า,าระดับความสูงของเขานะครับผมนะครับระดับที่ต่ําสุดนะต่ําสุดเนี้ยจะอยู่ที่23่าเซนนะหรือว่า230มิมลนะครับคือถ้ารถที่มันเตี้ยกว่า23 เซนเนี่ยมันจะยกไม่ได้นะครับเพราะว่ามันไม่สามารถเอายัดเข้าไปใต้ท้องได้นะครับผมแล้วก็ครับระดับสูงสุดนะครับของเจ้าแมแลงตัวนี้นะที่ผมลองยกแล้วก็วัดดูนะครับได้ประมาณ46เซนเลยนะซึ่งสูงกว่าแมรงแบบจะเข้ประมาณ10กว่าเซนได้เลยประมาณ12เซนนะครับผมนะครับซึ่งน่าจะยกรถผมขึ้นได้นะครับผมนะครับก็เลยลองสั่งมาดูแล้วแม่แรงรุ่นนี้นะครับนะครับที่ผมไปเลือกซื้อเนี่ยมันมีตั้งแต่4ตันเลยนะ4ตัน6ตัน10ตัน12ตันแล้วก็ 20ตันนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับสี่ตันเนี่ยมันจะอยู่500กว่าบาทเองนะครับผมนะครับแล้วก็6ตันก็กระเดื่อมานิดนึงอยู่ประมาณ600 600ไปปลายหกร้อย่างเงี้ยนะครับผมก็เลยเลือกเป็น10ตันมาเลยเพิ่มอีกหน่อยนึงนะครับซื้อมาประมาณ900นะครับผมนะครับก็ลองไปหาดูกันได้เองเลยนะตามองค์แอปอะไรเยอะแยะไปหมดนะครับผมโอเคยังไงผมก็ฝากกดติดตามช anel สักนิดนึงนะครับผมแล้วเดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะครับว่าข้างในมีอะไรให้บ้างนะครับ โอเคครับตอนนี้ผมก็แกะมาหมดแล้วนะครับภายในกล่องเนี่ยเขาก็จะมีด้ามนะด้ามเนี่ยเอาไว้ปั๊มแม่แรงนะมันจะถอดมาต่อกันได้นะครับแล้วผมจะสาธิตวิธีการใช้งานให้ดูนะครับผมนะครับต่อมาก็จะเป็นคู่มือนะครับหนึ่งเล่มเล็กๆแบบนี้นะครับต่อมาเลยพระเอกของเราก็คือจะเป็นแม่แรงนะครับในส่วนของแม่แรงก็จะประมาณนี้นะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมน้ําหนักเอาเรื่องอยู่นะหนักอยู่นะครับเนี่ยนะครับแต่ตัวไม่ใหญ่นะตัวเนี่ยประมาณคืบกว่าๆนะครับแต่ผมวัดให้ดูนะครับว่าขนาดมันเท่่าไหร ขนาดที่ฐานนะจะกว้างอยู่12เซนนะครับแล้วก็ฐานเนี่ยอยู่ประมาณ11เซนนะครับแล้วก็ความสูงตอนที่ยังไม่ใช้อ่ะ23เซนนะครับผมนะครับแล้วก็ตัวตัวหัวนะตรงข้างบนตรงนี้นะครับเนี่ยตรงหัวตรงนี้นะครับเนี่ยตรงที่เรากําลังหมุนอยู่ตรงนี้นะครับ ทุกคนดูนะครับมันจะหมุนขึ้นมาได้สุดเลยนะแล้วก็มันก็ไม่หลุดด้วยนะเนี่ยครับคือหมุนสุดแล้วมันก็จะไม่ถอดออกมาไม่ได้นะนะครับผมก็อันนี้ถือว่าเป็นโปรเทคที่ดีนะครับเพราะว่าถ้าเราหมุนแล้วมันยังหลุดออกมาเลยเนี่ยบางทีเราเกินเกินเกียวไปอย่างเงี้ยนะครับแล้วเราไปยันเนี่ยมันอันตรายนะครับผมนะครับส่วนที่เกินขึ้นมานะตรงนี้นะจะได้สูงสุดอยู่ที่99เซนนะครับผมนะครับแลวเดี๋ยวผมจะปั๊มขึ้นมาให้ดูนะครับว่าขณะที่เราปั๊มเนี่ยนะครับถ้าเรายกตตััวววนนนี้้ดยยะกหมุตัว ที่หัวขึ้นมาด้วยแล้วเราปั๊มไปด้วยนะครับอ่ามันจะมีความสูงเท่าไหร่นะครับผมนะครับนี่นะเวลาใช้งานนะครับก็คือว่าเราก็เอาตัวแกนนี่นะนะครับมาต่อด้ามอย่างนี้นะครับมันก็จะเป็นด้ามยาวแบบนี้นะครับแล้วก็เอาไปใส่ด้านข้างตรงนี้ครับด้านข้างตรงนี้มันจะมีรูเกี่ยวนะตรงนี้นะครับนี่นะรูเกี่ยวอย่างนี้พอเวลาเราโยกขึ้นนะครับมันก็จะปั๊มขึ้นมานะครับแต่ว่าตอนนี้ยังปั๊มไม่ได้นะครับผมเพราะว่าตัวปั๊มนะครับเขาจะมีวาล์วอยู่ตรงนี้นะครับไม่น่าจะเห็นไหมวาล์ นะครับมันจะหมุนได้ถ้าเราหมุนทวนเข็มก็คือเปิดวาล์วนะครับเปิดวาล์วก็คือตัวไฮดรอลิกเนี่ยมันจะยุบตัวลงนะครับถ้าเราปิดวาล์วครับไฮดรอลิกมันจะไม่ยุบตัวนะเนี่ยเราถ้าหมุนเราหม,หมุนตามเข็มนาฬิกานะก็คือหมุนเข้านั่นเองครับเนี่ยหมุนปิดไปนะปิดวาล์วนะครับผมนะครับแล้วเราโยกเนี่ยตัวปั๊มอ่ะมันจะกระโดดขึ้นมานะเนี่ยเนี่ยปั๊มมันจะเด้งมันจะค่อยค่อยเลื่อนขึ้นมานะครับเห็นไหม นะครับแบบนี้นะครับผมนะครับส่วนด้านข้างตรงนี้นะเป็นวาลน้ํามันนะเราอันนี้เราจะไม่แกะไม่ยุ่งมันนะครับพอพอเขาเสร็จไล่ไล่ลมไล่อากาศมาแล้วนะครับผมนะครับก็เอาไว้์วิตแต่ละว่ามันคงไม่เสียครับเสียยากนะครับผมพวกนี้นะครับผมนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะลองปั๊มขึ้นมาให้ดูว่าปั๊มสูงสุดเนี่ยมันจะได้ความสูงเท่าไหร่นะครับ โอเคครับตอนนี้นะครับก็ปั๊มขึ้นมาสุดแล้วนะครับเวลาปั๊มสุดนะปั๊มสุดปุ๊บเนี่ยไอ้ตัวไฮดรอลิกเนี่ยมันจะกระโดดขึ้นมานะแล้วก็ยุบตัวลงไปนะครับก็คือไม่ขึ้นแล้วนะครับผมเนี่ยแบบนี้เนี่ยมันไม่ขึ้นแล้วนะครับผมนะครับเดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะครับพอผมวัดปุ๊บเนี่ยจากพื้นดินนะถึงข้างบนเนี่ยถึงข้างบนตัวฐานข้างบนนี้เลยนะอยู่ที่ประมาณ46เซนครึ่งนะหรือประมาณ40มันไม่เต็ม47ดดีนะ ผมให้ประมาณ46เซนครึ่งแล้วกันนะครับซึ่งซึ่งมันก็ถือว่าทําได้สูงพอสมควรเลยนะครับผมแล้วเวลาเราที่เราเอาลงเราก็แค่หมุนเจ้าตัวฐานมาลงนะนะครับี๋ือเวลาเราหมุนนะตรงนี้ลงปุ๊บมันจะลงนะครับเดี๋ยวผมทําให้ดูนะครับก็ให้เราเอาด้ามที่เขาแถมมาให้นะด้ามเนี่ยมันจะมีด้านหนึ่งที่เขาบีบไว้นะให้มันเป็นวงรีนะครับผมนะครับเราก็จะเอาไปเสียบเข้าตรงตัววาล์วตรงนี้นะเพื่อจะทําการ หุบแม่แรงลงมานะครับผมนะครับก็แค่หมุนตรงนีน้หมุนทวนเข็มนาฬิกานะพอผมหมุนปึ๊ดนะครับนะครับจะสังเกตได้ว่าไฮดรอลิกเนี่ยมันจะค่อยๆลงนะเนี่ยครับแต่นี่คือมันยังฝืดอยู่เพราะเราไม่ไม่ได้ใช้ใช่ไหมครับเนี่ยเรากดได้เลยนะเนี่ยเรากด Creation, มันก็จะยุบลงมานะครับผมไม่ต้องกดแรงแค่วางมือลงมันก็ยุบเลยนะครับผมถ้าเราปิดเนี่ยมันก็จะไม่ยุบนะครับจะอยู่แบบนี้เลยแต่ผมจะเปิดวาล์วแล้วจะหุบกลับไปเหมือนเดิมนะนะครับเนี่ยมันจะค่อยๆนะครับยุบลงมาเรื่อยๆนะนะครับตามน้ําหนักมือที่เรากดนะ อ่าเนี่ยครับแล้วก็ก็ขุดตรงนี้เข้าไปเก็บเหมือนเดิมน,นะครับก็จากที่ผมได้จับแล้วก็ได้สัมผัสนะครับตัวงานก็ไม่ได้ขี้เหร่นนะเพราะว่าฐานเถินอะไรจุดเชื่อมอะไรเนี่ยเขาก็เชื่อมได้เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ตัวเหล็กดูอะไรอ่าตัวเหล็กตัวบอดี้เนี่ยก็ดูแข็งแรงนะครับผมยกเว้นเจ้าตัวนี้นะมันดูแบบมันดูกองแกงไว้หน่อยแต่มันก็ใช้งานได้นะเนี่ยมันดูแบบเหล็กเป็นท่อแต่มันก็ไม่ได้บางมากนะ นะครับก็ใช้งานได้นะครับแต่ต <via> ัวป er ั๊มเนี่ยโอเคเลยนะครับผมนะครับหรือว่าเขาเอาออกแบบวาให้เราแบบเก็บง่ายเนาะเวลาเราถอดเก็บก็หมุนหมุนตรงเนี้ยออกมาได้นะครับเนี่ยแล้วก็แค่หมุนแค่นี้ออกมาแล้วก็เอาไปเก็บได้เลยนะครับผมนะครับก็จะประมาณนี้นะเดี๋ยวผมเอาไปลองกับรถจริงให้ดูว่าเวลาเรายกจริงๆเนี่ยมันจะสามารถสู้แรงหรือว่าน้ําหนักรถได้ไหมนะครับผมนะครับคือเขาระบุไว้10ตันเนี่ยอันนี้คือผมเผื่อไว้เยอะเป็นเท่าๆเลยนะนะครับจริงๆใช้แค่6ตันก็พอนะครับผมนะครับรถกระบะแต่ผม เ,เพิ่อมอีกนิดนึงเพิ่อมอีกแค่หลักร้อยเองร้อยสองร้อยหมวกก็เลยเ,เป็นสิบตันมาเลยนะครับผมนะครับประมาณนี้โอเคเดี๋ยวเราไปลองของจริงกันครับครับตอนนี้ผมก็เตรียมหน้างานไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับอลองเอาไม้ก้อนหนุนล้อหน้าไว้แล้วนะสองฝั่งเลยแล้วก็เตรียมขาสามขาไว้ลองนะครับผมแล้วเดี๋ยวผมจะยกขึ้นนะครับข้างหลังเนาะนะครับขึ้นแล้วเดี๋ยวจะเอาตัวสามขาไปวางดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับผม ตอนนี้นะครับผมก็จะขึ้นแมแรงแล้วนะนะครับวิธีการที่เราจะใช้งานแล้วเราผ่อนแรงได้ก็คือเราแม่แรงไปขึ้นที่จุดที่เราต้องการจะขึ้นก่อนนะแล้วเราก็หมุนตัวเมาส์เนี่ยขึ้นไปนะครับให้มันใกล้เคียงกับตรงที่เราจะขึ้นแมแรงนะครับนะครับแล้วเราจะได้ไม่ต้องยกแม่แรงเยอะนะครับอย่างนี้เนาะ ครับตอนนี้ผมแม่แรงผมสามารถลอดเข้าไปสอดใต้เพาได้แล้วนะนะครับผมก็ค่อยๆหมุนตรงนี้นะแล้วรถมันจะค่อยๆลงนะครับนะครับนี่ครับมันจะไม่ลงพืชทีเดียวนะเห็นไหมมันจะค่อยๆลงนะนี่ครับตอนนี้แม่แรงผมลงมาแล้วครับนี่นะลงมาแล้วครับก็จะเห็นได้ว่ามันใช้งานไม่ยุ่งยากนะเห็นไหมนะครับตอนจะเราจะเอาลงนะเราก็เหมือนเดิมครับยันขึ้นไปนะให้มันติดเลยนะครับเราจะได้ไม่ต้อง ออกแรงยกเยอะนะครับนะครับนี่ก็หมุนนะครับปิดวาล์วนะแล้วก็โยกเลยครับนะครับแค่นี้เองนะใช้งานง่ายมากเลยนะครับทีนี้เราจะเอารถลงนะเราก็หมุนได้เลยนะครับแต่ผมขอเอาสามขาออกก่อนนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะเอารถลงนะครับ เราก็หมุนนะครับตรงนี้นะเนี่ยรถเนี่ยอันนี้ผมหมุนนะมันค่อยๆลงแล้วเห็นไหมนะครับเนี่ยมันค่อยๆสมูทมากเลยนะครับนะบถ้าเป็นแมลรงจะเคนะเวลาหมุนพวกมันจะพุบลงมาเลยนะเนี่ยครับเนี่ยครับก็ถือว่าใช้งานได้ดีเลยนะฟิลมันกดมันมันเบาแรงกว่าแมลรงจอเเคเยอะเลยนะครับเพราะเวลาแมลงจกเเคเนี่ยเวลาเราขึ้นอะ มันพอเวลาใกล้ๆสุดมันจะแข็งมากแล้วกดแทบไม่ลงแล้วครับไอน้นี่เวลาเราใช้งานแล้วก็หมุนตัวนี้นะขึ้นไปให้มันไปรองอยู่ใกล้ๆก,ก,กับตัวเพละนะแล้วเราค่อยไปยกนะครับมันจะได้ยกน้อยนะครับผมเนี่ยมันก็สะดวกดีนะครับแล้วมันก็ใช้งานได้แบบโอเคเลยนะน,น,บบเเยนะครับเมื่อกี้ที่ไปลองให้ดูนะก็ถือว่าโอเคดีแล้วก็ลงเวลาลงก็สมูทนะไม่ใช่แบบบิดปุ๊บแล้วมันพวบลงมาเลยนะนะครับมันก็ค่อยๆลงนะ หรือว่ามันยังใหม่ก็ไม่รู้นะครับผมนะครับครับก็ประมาณนี้เลยนะสําหรับเจ้าตัวแมลงตัวนี้ที่ผมซื้อมารีวิวนะครับผมนะครับก็ใช้งานได้ดีจริงๆเดียวเลยนะนะครับผมก็กะว่าจะเอามาใช้แทนเจ้าแมลงตะเคยตัวที่มีอยู่นั่นแหละนะครับเพราะมันเตี้ยนะตัวน้ำยกยกยากนะครับผมนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์มากๆก็หน้อยนะยังไงผมก็ฝากกดติดตามช่องไว้สักนิดนึงนะครับผมแล้วเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบบ๊าายยบ๊ายบายบ๊ายบาย